สวัสดีนะคะวันนี้จะมาสอนเพิ่มบันทึกของตึกตอกันนะคะเพื่อนๆนั่นใดนะคะยอดบันทึกไม่มีอยากเพิ่มยอดบันทึกเพิ่มรายการโปรนะคะ้าดูเทคนิคง่ายๆนี้ตามมาได้เลยนะคะคนอื่นเลยเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์กันก่อนนะคะโดยผ่านลิงก์ดานล่างกันมาได้เลยในหน้าแพลตฟอร์มของ KMKT เฮตตัวนี้นะคะก็มีหลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันเลยนะคะเป็น ครบวงจรทุกเซตโซเชียลมีเดียและบริการใช้งานได้ตลอดย4ชั่วโมงกันเลยนะคะเพื่อนเพื่อน<ๆ>ท่านใดนะคะอย่าที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานการสามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะกดเข้าไปด้านในได้เลยตรงนี้นะคะก็ใส่ชื่อผู้ใช้งานนะคะอีเมลรหัสผ่านนะคะชื่อจริงนามสกุลจริงด้วยนะคะอย่าลืมเบอร์โทรศัพท์ด้วยนะคะกดติก๊กตองติ๊กด้วยค่ะกดสมัครกันไปได้เลยนะคะหรือกดสมัครผ่านลิงก์ Google ได้ได้ง่ายๆกันตรงนี้เลยนะคะ แต่หากเพื่อนเพื่อนท่านใดนะคะที่เคยล็อกอินกันไปแล้วสามารถย้อนกลับกันไปได้เลยค่ะเลยกดเข้าใช้งานกันไปได้เลยค่ะเข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะหน้าเว็บไซต์หลักของเว็บไซต์ KMTT MM h แล้วนะคะด้าน,นในตรงนี้นะคะมีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์มและหลากหลายบริการให้เลือกกันเลยลองไปเลือกลองเลือกดูรายละเอียดกันก่อนได้นะคะแพลตฟอร์มน้านบนสุดตรงนี้ค่ะวันนี้จะเลือกเป็น t i k t o k นะคะ กดไปที่ทิ๊กตอกกันเลยมดมูบริการตรงนี้วันนี้ขอเลือกเป็นแนะนํารถเร็วตรงนี้ละกันค่ะส่วนในบริการมีอยู่หลากหลายบริการมากๆเลยสามารถเลือกสรรใช้บริการกัน,กนได้เลยนะคะวันนี้ขอเลือกเป็นบรรถถันทึกติ๊กตอกนะคะก็จะเป็นห้า7ูนย์เจ็ดเลยพามีไว้ตรงนี้เพื่อนเพื่อสามารถทานให้เข้าใจก่อนการสั่งซื้อกันไปได้เลยลิงตัวนี้ค่ะเลือกโพสที่ใครจะใช้บริการกันได้เลยก็เลือกเป็นโพสนี้นะคะคัดลอกลิงก์แนะนําไปวางกันได้เลยค่ะอยอดบถถันทึกอยู่ที่หนึ่งนะคะ จำนือขั้นต่ำอยู่ที่10นะคะใส่กันไป10นะคะในราคาไม่ถึงบาทก็ถูกมากๆเลยนะคะตอนนี้ก็กดสั่งซื้อไปได้เลย <_ d iss ing> ตอนนี้นะคะทางระบบดิจิทัลได้รับการสั่งซื้อหน้าเขียวๆตรงนี้แล้วนะคะรอย้อนคืนอีกสักครูน่นึงตอนนี้ย้อนกลับไปดูหน้าประวัติการสั่งซื้อกันก่อนนะคะเ <_ d iss ing> อามาสูนะะนหน้าประวัติการสั่งซื้อแล้วนะคะได้หน้าประวัติการสั่งซื้อตรงนี้จะเป็นออเดอร์ทั้งหมดที่เคยได้รับการสั่งซื้อไปแล้วค่ะ ทุกคนสามารถย้อนกลับดูไรายได้ยียกกันได้เลยนะคะในทุกๆออเดอร์จะอยู่นั้นีีกันทั้งหมดเลยสถานะตอนนี้นะคะเราทางระบบดาเนินการเติมยอดเข้ากันสักครู่นึงมาดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะช่องทางการเติมเงินตรงนี้มีถึง6ช่องทางกันเลยค่ะสามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะตัวด้านหน้าสุดต,ตรงนี้นะคะจะเป็นการสแกน QR วอาโคดนะคะใสย่ยอดเงินไปนะคะยอดเงินขึ้นมาสแกนไปเงินเข้าทันทีเลยนะคะช่องทางที่2ตัวนี้นะคะเป็นโอนเงินแนบสลีปนะคะนำสลีปมาวางตรง นำสรีมาวางตัวนี้นะคะเงินเขาทันทีโดยเช่นกันมีอ่างเป้าวัเลตนะคะตัวนี้การสร้างสองอันเป่าน,นะคะนำนิ้มาวางยอดเงินเขาเลยนะคะชิพเอตัวนี้นะคะด้านในนะคะมีอยู่หลากหลายบริการให้เลือกกันเลยค่ะสามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยส่วนคิตโตตัวนี้นะคะก็เป็นความสะดวกของการโอนเงินต่างชาตินะคะเป็นการสะดวกที่สุดเลยทูบันนี้วัลเลตตัวนี้นะคะสามารถโอนเงินผ่านทูน,นนี้ได้ไง่ายๆกันตรงนี้เลยนะคะ รงนี้เป็นการแนะนําเพื่อนนะคะหาเพื่อนเท่านใดนะคะสนใจในบริการของเว็บซัตตูนิก็สามารถนําคัดลอกลิงก์ตัวนี้นะคะให้กับเพื่อนๆพได้เลยนะคะค่าคอมมิชชั่นห้าเปอร์ซกันเลยนะคะไปดูที่หน้าตัวชื่อเหลือกันนะคะโตัเชื่อเหลือตรงนี้นะคะหาเพื่อนนท่านใดนะคะที่มีปัญหานะคะไม่ว่าจะเป็นเติมเงินไม่เข้ายอดไหลไม่ขึ้นนะคะก็มาขอความช่วยเหลือกันได้ที่หน้านี้กันเลยนะคะมีหัวข้อเรื่องให้เลือกกันด้วยนะคะนำเมคออเดอร์มาวางกัะตรงนี้ได้เลยค่ะแล้วปัญหาเรื่องใดก็กดกันไปได้เลยนะคะ ส่งรูปได้ด้วยนะคะตรงนี้ส่งตัวกันไปได้เลยค่ะตัวนี้นะคะมีแอดไลน์กันได้ด้วยนะคะสามารถแอดไลน์กันไปได้ด้วยนะคะหากพุ่อนท่านใดนะคะต้องการความสะดวกรวดเร็วนะคะก็สามารถแ <ไ95 S 1> อดไลน์กันไปตรงนี้ได้เลยนะคะค่ะตัวประวัติการขึ้นเงินตรงนี้นะคะสำหรับเพื่อนท่านใดน,นะคะได้รับการขื้นเงินมาอยากรู้ยอดเงินนะคะของแต่ละออเดอร์ก็สามารถมาดูกันน้นี้กันได้เลยนะคะ ก็จะเป็นรายละเอียดของแต่ละออเดอร์นะคะเงินยกเลิกและยกเลิกบางส่วนเขาจะอยู่หน้าน,นี้กันทั้งหมดเลยนะคะสามารถเลือกดูกันได้เลยนะคะแต่ละออเดอร์ก็จะอยู่ตรงนี้เลยค่ะในตัวดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้นะคะก็ดาวน์โหลดได้ทั้งของ PC และ Android iOS เลยค่ะสามารถดาวน์โหลดกันไปได้เลยนะคะเกินรองรับทั้งของ Google p a ลยและ App Store เลยนะคะตอนนี้นะคะยอดบันทึก ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็เป็น15แล้วค่ะเพื่อนๆท่าได้สนใจในบรนิการนี้กดผ่านลินด้าล่างกันไปได้เลยนะคะวันนี้ต้องขอบคุณมากเลยค่ะ